ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็มาติดตามแนวทางปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องเข้ามาตลอดปีเลยค่ะแอดก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้องมาติดตามแนวทาง ฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยกับ ปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่สำนักสงฆ์กันเลยค่ะ ค่ะ
บ่หยังดอกปูบ่แห้งอยู่
เอาดังๆชัดๆเลยนะเนาะปูเนาะ ค่ะกราบนมัสการปู
ใช่ไหม
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรสาธุ พากันไปยังเกาะ
มาขอเอาตัวรับตัวดีน้ำปูนี่ละค่ะ
โอ้ย เป็นยังไงเนาะบัดเนาะ สิว่าจังไดเนาะ
เอาเลขปูฟันนี่ละค่ะ ปูฟันดีบ่ค่ะวันนี้
เออก็ฝันคือตาตองวดพุ่นละจักสิเป็นจังไดล่ะ ฝันตาตองวด
ฝันว่างไหนคะปู
ฝันตองวดนี่ ฝันคือที่แรกเนาะ
ค่ะ
เอาคือที่แรกคนที่สองก็พอละ
ค่ะ อุ้ยปูหอดสามคืนหมดละค่ะ
เอาสามคืนแล้วบ่
เอาสามคืนแล้วค่ะปู
เด้
เอาเน้นๆเด็ดๆเลยค่ะเอาโค้งสุดท้ายได้เป็นหยังปู
ให้มาแล้วมื้อนี้เลยเนาะ
ฝันคือที่แรกก็ฝันว่าคือยังไปตักน้ำนี่ล่ะคือยังไปตักน้ำอยู่ทางใดคือยังน้ำพุน้ำผาเป็นซั่นล่ะ น้ำมันเป็นห้องไหลลงมา น้ำใสใส
ค่ะ
เราไปตักน้ำแบบ ห่วย ว่าหม้องนี้มันบกแล้วตัวนี่เลยย่างกันไปอีกนี่มันย่างกันไปเบิ่งบวกอีกบวกหนึ่ง บวกนึงก็ใส่เฮ็ดปลาโตบวกนึงคือจังใสแต่ว่าซั่นแต่ว่าจังตักน้ำสิเฮ็ดหยัง แล้วก็ฝันทำนี่แล้วบ่ใครฝันเรื่องมันราวปานนี้ดอก
อืม
ฝันทำก็ตีออกแล้วเด้เนาะ
ค่ะ
ปูตีวางได้ล่ะค่ะบัดเนี่ย
ปูตีว่าจังไดค่ะ
เดี๋ยวจะบอกดอกเดี๋ยว ไอ้ฝันคือ
คืนที่สองค่ะ
อ๋อเอาคืนที่สองก่อน
ขึ้นที่สองโอ้เอาขึ้นที่สอง
บัดนี้คืนที่สองว่าฝันอันใหม่อีกหรือบัดนี้มันฝันทับถมบ่ดอกว่า คืนที่สองว่าฝันว่าเขาเจ้ารถ เสี่ยวเด็กน้อยมาอยู่นำ
เด็กน้อย
เด็กน้อยผู้ชายเด้
ค่ะ
เอามาเด็กน้อยผู้ชายแล้วว่าผู้เสียวอยู่บอกว่าซั่นว่า ซั่นเอามาให้ก็สิเอาตัวซั่นดอกว่า
ค่ะ
เด็กน้อยคนหนุ่มเด้ ยืนซ้ำกันยืนซ้ำกันเพี้ยกันเปี้ยเลยแต่มันผู้เฒ่าเขาเจ้าบ้านเขาบอกก็สิว่าง่วงงามคู่พุ่นไปยืนซ้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
ผู้เสียวอยู่บอกว่าซั่นเด้ ว่าเรามาให้ก็สิเอาตัวซั่นดอกว่าแต่ว่าจะมาอยู่นำปู่นี่ล่ะว่าซั่นเด้ว่า ฝันส่ำนั้นก็ผู้เมียแล้วล่ะก็ผู้เมียคือกันก็บ่ใครฝันยาวเดะ
ขึ้นที่สามเลยค่ะปู่
คืนที่สามก็ฝันนั่นเกี่ยวไม่ออกว่าเลามาจ่มอิหยังบุอยู่ในวัด จ่มแบบเราจะมาจ่มอิหยังอยู่รอนี่ดอกว่าแต่ว่าก็ฝันเกี่ยวเลาได้ก็เลขอายุเลามันเคยออก
ค่ะ
เลาว่าเลาได้ เกิดพ.ศ. เท่าใดดอก97 หรือ79นี่ล่ะ
อืมพศเพิ่นพศเกิดเหรอคะ
พ.ศ. เกิดเลา
ปู่ตีเนาะค่ะบัดนี้
เออก็มีแต่ฝันส่ำนั้นล่ะก็บ่ค่อยฝันยาวดอกเห็นแต่แม่ออกอิหยังก็ล่ะป๊าดเขาเจ้าคือจั่งฝันเป็นตุเป็นตาคักแต่คือจะนอนจั่งใดกะดอกกะเดี้ยดอกว่าฝันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ออกอิหยังก็ล่ะยายฝันแม่นอิหยัง ก็เบิ่งอยู่เดะก็เบิ่งอยู่ในคลิปในหยังอยู่ห่าลางเที่ย
ค่ะ
อันนี้ตีเมื่อที่แรกนี่ก็ว่าแต่ว่าในลัทธินี่ เป็นโยมไปตักน้ำก็เลยตีว่า1661น้ำก็คือเป็น1
ค่ะ
จ้ะ
1661เนาะปู่เนาะ
คืนแรกแม่นบ่ค่ะ
16คืนแรก คืนที่สองนี่ก็เลยฝันว่าผู้ชายมันก็สองคนก็เลยตีว่า522
โอ้522คืนสอง
522
ขึ้นสาม
คืนสามเลยค่ะอาจารย์
คืนสามนี่ก็ตามคือว่าเพิ่นว่านั่นก็ว่าเจ็ดอายุเพิ่นก็79
79เลย
โอ้
เออ
ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
79 เนาะโอ
แม่น้ แต่ส่ำนี้ล่ะเลขก็พอก็มีแต่มันออกก็มีแต่มันตีเฮ็ดเป็นนั่นก็มี222เลขสองตัว
ค่ะ
เออก็25เออก็16เท่านั้นล่ะ
เอาแล้ว
เออจำ ตัวมักก็คือมักตัวนี้ล่ะ16กับอัน กับนี่ล่ะกับอัน กับ79
โอ้16กับ79ตัวมักตัวเน้นเนาะค่ะ
ตัวมักตัวเน้นๆเนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
ก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะความฝันเนาะ
จ้ะความฝัน
ก็ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะ ปู่ก็ฝัน แต่ว่าก็ทุกเที่ยก็มันก็เคยเข้าต่องวดจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ปู่ฝันต่องวดเลยแม่นบ่ค่ะนี่
แม่น
ปู่สิฝันอีกบ่ค่ะ
ถ้าคันฝันอีกมันก็บ่แม่น
เนาะ
แค่ฝันแค่3คืนนี่แหละเนาะค่ะ
เออถ้ามันเข้าก็คือจั่งเข้าแต่ฝันต่องวด
ค่ะ
ทุกเที่ยก็เคยเข้ามาอยู่ติดต่อกันมาหลายงวด
ค่ะ
ช่วง มันก็เป็นห่าลางเที่ยห่าลางเที่ยนี่เข้ามาเที่ยละสามงวดสี่งวดก็จั่งพักเที่ยหนึ่งจั่งซี้
งวดที่แล้วก็เขา
เข้าแต่บ่ได้เงินจักเที่ย งวด35ก็เข้างวด58ก็เข้า
<laughs> ค่ะเขามาหลายงวดแล้วบ่จักงวดติดแล้วค่ะ ปู่
ก็เข้ามาเรื่อยๆล่ะถาม ผู้ไม่ออกเพิ่นก็มาหาถามอยู่บ่เซาแต่ก็ห่าลางเที่ยเข้าเที่ยละสองงวดสามงวดจั่งซี้เพิ่นก็พักจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็หลุดไป ถ้าปีใหม่นี่ก็จังว่ามันก็จักสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันได้ปานใดอยู่
ค่ะปีใหม่เนาะค่ะ
ก็จังว่าจะก็อยากลองเบิ่งว่ามันสิเริ่มต้นมันปีใหม่มันเป็นเดือนแรกเป็นเดือนแรกของเราก็ถ้ามัน
เริ่มต้นเนาะค่ะปู่ ก็ซ้ำนับหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
บ่ถ้าตกมาปีนี้บ่ถ้ามันเข้าตลอดหมู่นั่นแหล้วเนาะ
ค่ะ
เนาะเข้าตลอดปีเนาะปูเนาะ คือได้ยินว่าปูจะเปลี่ยน หลังคาห้องน้ำเพื่อจังใดค่ะ
เออก็อยากกัน
กับเพื่อพี่น้อง
เปลี่ยน
FC มีโชคกับปูเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าก็อยากเปลี่ยนอยู่
ค่ะ
แต่ก็แล้วแต่ ญาติโยม FC เพิ่นล่ะญาติโยมเรานั่นล่ะให้เพิ่นอยากทำบุญก็บ่ว่า
ค่ะ
แต่ก็ความหมายก็อยากได้อยู่นั่นล่ะ
<laughs>
ความหมายก็ใจก็แฮ่งอยากให้ถูกซุงวดพู้นแหล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเฮ็ดได้ล่ะเลขความฝันบ่สู้เลขอันนั้นเพิ่นเดะหาลางเที่ย
<laughs>
เลขเพิ่นนั่นมานี่โอ้
ปู่สะดวกให้เบอร์โทรบ่ค่ะ
เผื่อ
เพื่อ FC
อยากทำบุญ
ต้องการทำบุญแล้วก็โทรมาสอบถามปู่ค่ะโดยตรง
แม่จ๋าแม่ถอยไหมแม่
ดีกว่าทางช่องอะค่ะปู่
ถอยนั่นไหม
เอาโทรก็โทรต่อหาลางเที่ยปู่ก็บ่ใครรับเลย แต่ว่ามีชื่อก็บ่ใครรับเลย
ค่ะ
ค่ะเบอร์โทร
แต่หลวงพ่อติ๋วโทรมายังบ่รับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นตั้งความมาแล้วครับ
นั่นๆๆเบอร์โทรนั่นล่ะ
อืมได้เบอร์โทร
062
274
274
274
นี่เลขธูปถ่ายไปเพิ่นเบิ่งนำนั่นนี่
ค่ะ
7247
ว่ามันสิเป็นจังได๋ล่ะเหรอ
7247 ค่ะปูว่างเลยค่ะปูว่าง
เอานี่เลขธูปมันเพิ่นจุดลองเบิ่งว่ามาจักสิเป็นจังไดล่ะ
ปูจุดมาค่ะ
เออ
สาม
385
แล้วก็เห็นซ้ำ
บ่เป็น
เอาก็เอาจับลงก็ได้จับลงจักหน่อย
เดี๋ยวยกขึ้นมา
385
เลขธูปปู่จุดเบิ่งซื่อๆล่ะแต่ว่าสิเป็นจังไดบุ
อืมปู
ปูจุดเองบ่ค่ะ
มาทะ ให้พ่อคนมาเล่นนำก็เลยเพิ่นจุดลองเบิ่งแต่ว่า ปู่บ่ใครจุดดอกปู่บ่ใครอยากเสียบ่ได้แม่นเลขธูปแหม
<laughs> สู้เลขฟันบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
เออแม่นสูเลขฝันบ่ได้มีแต่เอามาทุกเที่ยก็มีแต่เลขฝันเอาเดะล่ะ
เด็กฝันแม่นกว่าเนาะค่ะปูเนาะ
แม่นก็จะให้
อันนี้ก็เป็
เป็นแนวทางให้ญาติโยม FC เพิ่นมักบ่ท่าเพิ่นอยากได้บ่ท่า
น ของแถมเนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
เลขธูปเนาะค่ะ
เลขธูป
จุดงวดใดก็เข้างวดนั้นแม่นบ่ค่ะอาจารย์ปู่
บ่เคยจุดจักเที่ยก็ยังหัวแต่จุด
บ่เขา เขาก็จุดเทื่อแรก
โอ้เพิ่งจุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ่แบบว่าปู่บ่ค่อยเชื่อปานใดแหม
เอาความฝันดีกว่าแม่นบ่ค่ะปู่
อยู่นี่มีแต่เอาความฝันบ่ค่อยมักเลขธูปปานใด
ความฝันปูฝันแม่น
ค่ะ ปู่ฝันแม่นกว่าเนาะค่ะ
อยู่บ่อยู่บ่นำปู่
อยู่กับปู่บ่
ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC เพิ่นค่ะปู
ก็ให้ญาติโยม FC เฮาญาติโยมทุกผู้ทุกคนล่ะบ่แม่นแต่ญาติโยม FC ล่ะไปพิจารณาเบิ่งคันมักก็จั่งซื้อคันบ่มักก็อย่าซื้อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแนวมื้อนี้มันก็ คันซื้อไปมันบ่ถูกมามันก็ เป็นการ เสียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็ให้เฮาเบิ่งให้พิจารณาเอาล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เป็นแค่เพียงแนวความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จักสิฝันว่าจั่งใดแหน่เดะตื่นขึ้นมานอนซุมื้อฝันซุมื้อเดะ เออปู่ก็แม่นอรหันต์เนาะต่อก็เออก็คือจังหันล่ะท่านโชคหมานก็จังเอออยากทำบุญก็จัง ล่ะโทรมาหาแม่ออกมื้อนั้นก็ได้โทรมาหาปู่นำก็ได้
ค่ะ
ปู่ก็อยากความคิดก็อยากเฮ็ด โครงหลังคาใหม่อยู่ดอกเพราะว่าปลวกเจาะเบิดแล้ว
หลังคาห้องน้ำบ่
ค่ะ
เออหลังคาห้องน้ำ
ค่ะปู่
อ๋อหลังคาห้องน้ำเนาะค่ะปู่
เพราะว่าปลวกมันเจาะใหม่เบิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าอยากเปลี่ยนเหล็กแต่ว่าเหล็ก ก็แพง ความหมายมันก็เลยขาดศรัทธานี่ล่ะเทิงมัน
ค่ะ
สิบ่ขอทางอื่นมันก็ขอบ่ได้เนาะมันก็
ค่ะ
โควิดมันหลาย
ค่ะ
สิบ่หาแพร่คือซุปีก็แพร่บ่ได้เดะจัดงานก็จัดยาก
ค่ะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ไว้ให้ FC เพิ่นส่งมาเนาะปู่เพิ่นอยากร่วม
เออเอาจัง
ค่ะ
เฮ็ดบุญนำเนาะค่ะปู่เนาะ
ซั่นก็ปู่ก็เออเอาปีใหม่แล้วก็ให้อวยพรให้โชคหมานให้อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนนั่นล่ะเออให้โชคหมานเงินทองไหลมาเทมาเด้อเอาโชคหมานเด้
ส
สาธุค่
อสา
าธ
ะ
ธุ
ุค่ะปู่
ไป
นี่เนาะค่ะก็เป็นหลังคาห้องน้ำที่ทางปู่สำนักสงฆ์อยากเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะอยากร่วมทำบุญก็ โทรติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องได้แอดจะลงเบอร์โทร เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ปวกกินเนาะค่ะหลังคาจะหักลงแล้วเนาะค่ะทางปู่สำนักสงฆ์ก็อยากเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทาง ปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็น ปวกเจาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ เสียหักแล้วเนาะค่ะอันปู่เพิ่นก็ฝากบอกพี่น้อง FC ที่อยากร่วมทำบุญกับทางปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปวกก็ได้เจาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็แนวทางปู่ก็ได้ให้มาฝากพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะลง ให้พี่น้องเอาไป เสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องปู่สำนักสงฆ์ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็เป็นเบอร์โทรของปู่พร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ปู่ก็เน้น16นะคะ กับ79เนาะค่ะที่ปู่ฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญ เปลี่ยนหลังคาห้องน้ำ ทางปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะก็โทรมาหา ได้เด้อค่ะพี่น้องแอดก็เป็นสะพานบุญแหละหาตัวแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้แอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ